นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะตีติ ณะโอกาสบัดนี้อาจจมาภาพจะสแสดงพระสัพพมเทศนาเนื่องในกันวีสาขาบูชาเพื่อเป็นเครื่องสดุดสองคอร t า a บารมีขันดาตันพสทมบริษัททัอย่างหลายความจริงวันวิสาขบาูชานีเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง เพว่าเป็นวันประสูตรเป็นวันปัตตรูและเป็นวันนิพานพระองค์สมเด็จเระสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมพุทธเจ้าทรงเร์สูตรจากพระคันมารดาก็วันนี้ปัตรูรอภิเศษสัมมาสมาัมพุทธีญาณก็วันนี้ทรงมิถานก็วันนี้ธรรม,ามาดาเป็นพุทธบริษัทหลาย วัดความเป็นมาพระองค์สมเด็จพระจอมไตรรูมศริศักดิ์เสนาธิมาทั้งเด็้าบรรดาแต่พุทธวิสัทธ์อันหลายก็ทราบแล้วตอนนี้จะนำอวธรรคำสอสอนพระองค์สมเด็จพระบพิแก้วเนื่องในพระธวัติตอนใกล้จะนิพพานไม่บสรแดงกับบรรดาแต่พุทธวิสัทธ์อันหลาย แต่ก่อนแสดงเวลาใกล้ท้ายขอแสดงตอนต้นคือก่อนอรลุอวิเศสมมาสัมโพธิยาณก่อนคือองค์สมเด็จเปชินวรบริาศาสัดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระบังษาคืออายุได้ยี่สิบเก้าปีองค์สมเด็จเปชินสีก็ทรงเด็จผูสู่สวนมัณฑวันคือสวนขวัญดีกว่าสวนก็แล้วกันไปกับนายฉันนะ เป็นว่าเอคงสมเด็จตัสมาสัมุทธเจ้ามีทรงบำเพ็ญบารมีเพื่อมรู้อวิเศสสมาัมพุทธิยาณชึ้นเวลาเสียสงไขยจะแสงกลับในกายเกิดขั้นหลังนี้เป็นวาระที่ยมรู้อวิเศสสมาัมพุทธิยานเป็นโสตเจาวแต่การที่ยมรู้อริเศสสมาธัพุทธิยาณก็ดีทั้งวัดาภาษาวกทั้งหลายยมรู้โสดาวิทาคานาคาหลงก็ดี ทงนี้ยองขึ้นแต่เวลาของบารมีไม่ใช่ว่าคนที่มีบารมีเต็มเกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นอรหันต์นิสสุาภีตาคานาคารหันไม่ใช่ต้องรอ,อก,ก่อนแม้แต่องค์สมเด็จพระจิมวรก็เช่นเดียวกันคำว่ารอก่อนในที่นี้เพราะการเกิดของเราบรรดาเป็นพุทธบริษัทการเกิดของเราทุกชาติเราทําทั้งความดีและความชั่ว ที่เราสาพระฤาษีทำทั้งบุญและบาปทำด้วยกันทุกคนเหมือนกันแม้แต่องค์สมเด็จพระพวันบริมาสชนดาสัมมาทิเจ้าก็ทำมาเช่นเดียวกันในตอนต้นที่องค์สมเด็จพระพุทธวันเกิดขึ้นมาแล้วจนต้องอยู่ตรงนี้อีกเก้าปีตอนนั้นอากุศลบารมีเี่นบุญที่ไม่ดีเข้าขวางทางในใจขององค์สมเด็จไระจอมไตรบริมาสาวชดา ต่อมาอากศลถอยหลังไปหรือแต่แบารมีที่เป็นกุศลเต็มที่วันหนึ่งองค์สมเด็ดจพระยาสีสมเด็จประโสสนขวัญวันนั้นก็เป็นวันพอดีที่บรรนางสินพาราชเทวีเรือสวพระราหุนพอดีแต่เวลานั้นบรรดาเทวดาทั้งหลายก็ไปชมกันว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระพักตร์วัยคือศิตตาราชุม,มาร เป็นวาระที่จะออกมาหาผู้วิเนศกรมคือจะต้องเป็นพระเจ้าต่อไปยังได้สแสดงเทวทูตสีร่รายการขึ้นหนึ่งสแสดงคนเด็กเอ็นเด็กเล็กๆสองก็สแสดงอาการคนคนป่วยคือภาพของคนป่วยสามสแสดงาการคนคนตายแล้วสี่สแสดงภาพภาพเป็นพระอันนี้เป็นการสแสดงเป็นตัวทั้งหมดเห็นเด็กเล็กๆหนึ่ง เห็นคนแก่หนึ่งเห็นคนป่วยหนึ่งแล้วก็เห็นคนตายหนึ่งแล้วก็เห็นภาพพระตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่ถามในฉันนะที่เป็นคนขับมา้าขับรถรถม้านะถามว่าเป็นประเหตุใดแต่ความจริงในฉันเนี้ยไม่มีความรู้ในาศาสนานี่เลยก็เป็นคนรับใช้แต่ว่าเวลานั้นเทวดาเข้าดนใจ ให้ในชนะตออว,ว่าคนเราเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ขณะที่แก่กําลังมีชีวิตอยู่ก็ต้องมีอาการป่วยไข้มาสมบายและมีอาการตายเป็นสุดถ้าเรายังเกิดเป็นมนุษย์เวียนว่ายตายเกิดในวัฏตระงสายก็มีความทุกข์อย่างนี้ไม่มีที่สุดสุดต่อมาไม่เห็นภาพพระก็ถามในชนะดีว่าอะไรเวลานั้นพระสงฆ์แต่งกายอย่างนี้ไม่มี มีจ้บรรดาเจรุกทั้งหลายหรือบรรดาเดียดถงหลายแต่งตัวไม่เหมือนอย่างนี้ในขณะในฐานะพิเทวดาเขาครอบครองใจเพื่อกราบทูลองค์พุเด็จ้ะจอมใจว่าภาพที่เห็นนี้เป็นภาพพระสงฆ์พระพุทธค่ะเป็นผูต้ตายกิเลสคนที่ตัดกิเลสหมดจะหมดจากความทุกข์คือไม่เวียนว่ายตายเิดในวัสาวสงสารตายแล้วก็จะากไปนิพพานมีแต่ความสุขอย่างเดียว องสมเด็จพระสัมมาทัตเจ้าได้ทรงสดับนาแล้วสมเด็จพระบพิตแก้วก็ทรงคิดว่าเราจะต้องหาทางพ้นจากความตายนี่เสียงอะไรเสียงอะไรให้เขาให้เขาเล่าฟังดีไหมไอเสียงก้ล้องนั้นมีเวลานี้ หาทางพ่อใหญความตายได้องค์สมเด็จพระจอมไตรยบริมศักดิดาประกาศว่าเราจะต้องออกสู่มหาพิเนศกรมก็เป็นเวลาพอดีบรรดาท่านพทุทธริษักั้งหลายเวลานั้นเมียหมายขบมาทูนได้องค์สมเด็จพระจอมไตรยบริมศักดา์ดาว่าเวลานี้เป็นนางพิมพาประสูติพระราชโอรสปรายฏว่าเป็นชาย สมเด็จพระจอมตายรสัจญาจะคิดในใจว่าห่วงใหญ่เกิดกับเราแล้วหนาะคิดเดกว่าปดตังคีเวห่วงลูกผูกคอแต่ถึงกะไรก็ดีเราต้องออกบทวันนี้เพื่อสู่มาหาพยายิเจ้ากรมหาธรรมะที่คนเกิดแล้วไม่ต้องตายต่อไปนั่นคือพระนิพพานหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจมาัยก็ทรงสมเด็จเข้าสู่พระราชนิเวศ เมื่อเข้าเป็นแล้วองค์สมเด็จเทะบรมโลเกเทศก็ยังไม่ไปเยี่ยมพระน,นามพินพาคอยอยู่อนคอยจนกว่าเวลาเด็กพระน,นางพินพาหลับก็ย่องขวิดูเห็นมารดกาก็ดีพระราชโอร,รสดีต่างคนต่างหลับที่คิดเชิงกล่าวคําอําลาพระน,นางพินพาทั้งหลับหลับเอ้ลาเวลาหลับที่เขาจะได้ยินหรือเปล่าไยินไหมได้ยินพระพุทธเจ้าทียิงองค์เดียว หลังจากนั้นก็มาขึ้นม้ามากำปัะกะับคือม,าาม้าประจพระองม้าตัวนี้มีกำลังมากนายขันมะก็มีกำลังมากฉัเด็กก็พูดมีเท้าก็มีกำลังมากออกประตูในตอนดึกพอถึงประตูก็ไม่มีคนเปิดเพราะประตูนี้ใหญ่มากจะเวลาจะใช้คนเปิดต้องใช้คนหนึ่งพันคนเปิดที่จะออก แต่ต่างคนต่างคิดว่าถ้าประตูนี้ไม่เปิดพระพุทธเจ้าคิดว่าเราจะเปิดเองม้าก็คิดว่าถ้าประตูนี้ไม่มีใครเปิดเราจะเปิดเองในฉันนะก็คิดว่าประตูนี้ถ้าไม่มีใครเปิดเราจะเปิดเองก็ปรากฏว่เหตุอัศจรย์ปรากฏมีนามาในปฐมมณสงฆ์บรรดาเชื่อจังหลายที่ตัดหนุนองค์สมเด็จพระกันโายรมัสสันดาสมมาทิเจ้าก็ทรงบันดาให้ประตูเปิดเอง หลังจากไม่เอาทรงฉีมาก,กรรมกะมีในขันนะเป็นผู้นำออกจากพระราชนเิเวศเวลานั้นปรากฏพุยามาราธิราชพยามาราธิราชจึงเป็นเทวดาบนสวรรค์ท่านปรนินิจวะสมัสดีคือบำเพ็นบาร,รมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ได้สายความโล่เทวดาองค์นั้น คิดว่าถ้าไวยสิทธิ์าราชรมาลเป็นพระพุทธเจา้าสอนคนปณิพานทท้งหมดเวลาที่เราตัดเป็นแบบเียงพระองค์สมเด็จพระบรมสดกุจะไม่มีใครรับฟังเสกในความโง่องเทวดาก็มายืงขวางหน้าห้ามบระสิทธิาราชุรมานจะไปไหนจะหยุดก่อนเนี่ยสมเด็จพระจินรวรนก็ทรงหยุดถามว่าห้ามทำไมเขากล่าวว่าอีกเจ็ดวันตำแหน่งจกักรพรรด ก็คือผู้ปกครองโลกจะถึงท่านแล้วขอท่านจงปกครองโลกให้มีความสุขต่อไปองค์สมเด็จะจอามจายพระมาสตาสันได้ก็กะ่าวว่าปาฏิมะดูก่อนมารภูมิปภัเราทราบแล้วว่าท่าอยู่บนเครื่องวาดเราจะเป็นจักรพรรดิปกครองโลกแต่การปกครองโลกไม่พ้นจากความทุกข์เป็นพระพุทธเจ้าสอนคนให้มีความสุขคือปณิพานมีความสุขกวา่า ต่อเมื่อไรบรรดาบริษัททั้งสี่เชลมาสุบาหิกาวิสุทธะนเลแมพิสุอิสุนียังไม่ครบถ้วนบริบูรณ์เพียงใดเราจะไม่ยอมกลับไปบ้านของเราเมื่อปัญญามันเห็นแบบนั้นก็ต้องเลี่ยงไปหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรรัตสุราเราถึงฝ่ายที่พัะถนามฤดกตายวันก็รองพามืองค์สมเด็จพระพเกวัยนก็ไปตัดพระเมารีแต่ถึงที่แล้วนะ พอถึงที่ป่านี่แล้วก็ทรงตัดเระาเมารีด้วยก็แขธงจะตัดผมการตัดเระาเมารีที่บรรดาท่านพุทธริษัทที่บรรดาบางท่านคิดว่าพระเจ้าต้องมีจุกบนกระหม่อมวไม่จริงเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นอาจาริยมนุษย์เวลาตัดเระาเมารีผมก็ยาวบ้างสั้นบ้างแต่ผมนี่จะบินไปดาวสินาวัรกอดกับหนังของพระศีษรษะเหมือนกับโคนผม นี่บางคนคิดว่าพระเจ้าจะมีมวยผมกระบนนะั้นไม่ถูกต้องเพราะว่าบางครั้งที่พระอนนท์พระอาน,น์เโ็นพระตัญชามีร่างกายต่ํากว่าพระเจ้าเพียงแค่สี่นิว้วแต่รูปร่างเหมือนพระเจ้ามากเดินมาจะทานไกลบรรดาพระสนงหลายคิดว่าพระอานนท์คือพระพุทธเจ้าลุกขึ้นการาบไกล นี่เห็นียกว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรมีพระศีรษะไว้เหมือนไม่ใช่แปลกองดาประสงค์ทั้งหลายเหมือนรับโกนและสิ่งที่เป็นมหาสัรจัดก็คือว่าตัดแล้วผมจะไม่ยาวต่อไปเวียงไปทัศนาวัดแบบนั้นเกิวพฟพบาองค์สมเด็จพระพกรวันก็ทรงทดลองวิธีกงการอยู่ตั้งหกปี ทดลองยิ่งกว่าทานงหลายองค์สมเดจ็จอมปลรยรุตไดเห็นว่าวิธีนี้ไม่รู้อภิเศษสัมมาทัณฑยานไม่มีมรรคผลต่อไปองค์สุเดจพุทธสก,กุลก็ทรงปฏิบัติทางใจการปฏิบัติทางใจได้แค่คืนเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัท์ก็ทรงบรรลุมรรคผลคือในยามต้นได้ทรงบรรลุปกเพดีวาสาธุสยานตัวน,นี้ยังเป็นฌานโลภี ภพเพริวาสามยานี่คือระลึกชาติได้ยามีสองได้จุตูปปาริยานคือทิพิจุยานรู้การเกิดและการตายของสัตว์ทราบสรว์ที่เกิดมาในโลกนี้มาจากไหนบ้างที่จกนบ้างรวยบ้างดีบ้างไม่ดีบ้าง,างเป็นคนบ้างเป็นสติฉันบ้างเพราะกตกกรรมอะไร เนตายเป็นแลดไปเป็นมนุษย์บ <Exactly Jean> ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นนรกเป็นสั์โรกเป็นเปรตเปรตกายสติสานบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นโทมบ้างเพราะกหกกรรมอะไรอย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรพระมหากษัตริย์สุทราบเป็นตัวปปาติญานก็ทสมบติสุดสุดแต่ว่าสาวกขององค์สมเด็จพระองค์ที่นั่งดิจลาในโกศเวลานี้เมื่อสือแค่บับหนึ่งว่าการพิธีญาณทั้งสองแบบการนี้ต้องเป็นพระหารก่อนนล้วไม่จริง ว่าหลักสูตรของที่บรรดาเป็นพระบริษัทชายหญิงที่พระเจ้าทรงแสดงไว้คือเป็นหลักสูตรวิชาสามกษัตญรญิอันนี้ได้ตสัจชาลโรกีหลังจากนั้นพยายามสามองค์สมเด็จประมหาหมมนีก็ทรงเข้าใจด้านด้าน,านอหิยาศสตร์หมายความว่าสมาธิดีขึ้นจิตก,ก็สงบได้ปกเป็นวายสามยายนถอยหน้าถอยหลังแล้วเกิดชาติไหนมาบ้างไปอะไรไมันบ้าง ก็ทรงทราบว่ากายเกิดของเรานับไม่ถ้วนเป็นสัตว์มากกว่าเป็นคนลงมารุกมากกว่าเป็นเทวดาแลือกรมก็จะมีความเบื่อหน่ายในร่างกายหลังจากนั้นไปก็เกิดนิพพาย,ยายนสมเด็จพิจมานก,ก็ทรงเข้าใจในเรียสัตว์ก็พิจนารนณานในเรียสัตว์พอถึงยามสี่ก็มาล้วิเสษสัมมาธัพุตธิญาณนี่ในตอนต้นบรรดาท่านพุธทธวิปัทั้งหลาย <c oughs> หลังจากนั้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรริมศาสตร์สาสัมมาทจสยากย็แดงว่าธรรมธีสนาตรวพุทบะันศัพท์ถึงพรรษาที่45่บวกก็ยี่บแปก็เป็นบิยุเท่าไหร่บวกยีบเกถ้าจำไม่ผิดเวลานั้นตั8งแปดสิีใครจะบวกกในเอาอ,เองก็แล้วกันบวกบั้งลบบัางคนแก่เทศวันนี้จะลืมเลขไปแล้ว จะออกโสดมาพรอาโต้มหาภิทษุเสด็จกลมอายุยี่สิบเก้าปีต้องใช้เวลาหกปีคนคว้าก็อายุสามิบห้าแล้วก็พระกาต้องศาสนาไปสี่สิบห้าปีไปแปดสิบสี่โดีตอนนั้นกลายกรธองค์สมเด็จพระจีนสีพักตรีปาวาลเจดีในตอนนี้องค์สมเด็จจินสีทรงพระบัญชวนมาก เวลานั้นพรากฏฎองค์สมเด็จพระภูมีพระพาเจ้าใครเข้ามาฟังเทศจะรับไมเทศกระสตรกับคาดกอยาเทศเฉพาะสีนสมาธิปัญญาเพราป่วยมากชั่ร่างกายแก่มากแล้วก็แปลจบปัญญาราธิ่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะต้องนิพพานมาวันหนึ่งมารผู้มีบาปหมายพยายามาราธิราช ข้าเข้าไปกราบทูลองค์พระเจ้าพระบรมราชนาถวาชรสัมมณโคดมวันที่เราไปรบกวนท่านดีนนโคนต้นโพไมื่อกี้เมรุเทศไปรบคนต่างคนต่างรูน,ลนลแล้วแต่องค์สมเด็จเขาไปทูดแก้วสมเด็จกาศว่าถ้าบริษัทธสีที่วิสุทธิสุนิยุบาโุบาติกายยังไม่บริบูรณ์เพียงใดเราที่ยังไม่ได้ผ่านเพียงนั้น เขากล่าวว่าเวลานี้วิสุวิสุวิสุสนีบาสุมิกามีมากแลบปฏิบุ์แล้วเขาองค์สมเด็จพระบพิธแก้วจงนิพนานองค์สมเด็จพระจิตมัยก็ทรงตัด่าปาบิมะโดกอดมือผู้ม,มารผู้มีบาปเพื่อจกไปเมื่อเขากลับไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมใจประมาสนาันดาลก็เจนาร่างกายว่ามันแก่มากแล้วทุสม,มากแล้วร่างกายจะทนไม่ไหว ยามจะต้องนิพพานในวาระนียิ่งตัดสินใจวันนั้นเป็นวันกลางเดือนสามที่วันมาฆบ,บุชาองค์สมเด็จพระอรมสาสนาจึงทรงปรงอายุสังขารว่านับแต่บัดนี้ไปสามเดือนเราจะนิพพานในระหว่างนางดำมางคู้สมเองจกุสิยารามหาไมฆอนวันกลางเดือนหกเพื่อทรงกับวัยมาสุดวันตระรู้ระวันนิพพาน พระองค์สมเด็จพระจิตมารทรงปรงอายุสังขารแล้วเป็นดินกไ็ไหวราชน์มีความสงสัยยิ่งข้าไปถามปัญหาเป็นดินไหวท่าบมีแปดแต่การก็ไม่ขอเทศในทีน่นี้หลังจากนั้นไปองค์สมเด็จจินาสีก็ทรงป่วยหนักขึ้นมาทุกทีเวลาในตอนนั้นปรากฏว่าเป็นโกมรพัฒหมอประจําพระองค์ไม่อยู่ต่อมากลับมาทราบว่าองค์สมเด็จพระบรมครูป่วยหนัก ร่างกายสูข้ขีดมากแต่ก็ไม่ละการสนแสดงพระธรรมเทศนาท่านโกม,มารภัยเวกราภูลถามองค์สมเด็จร,ร,ระสามาสมเด็ธเจ้เจเจเจา,าว,ว,ององวา่าพันเตพระเขาวาแค่แต่องค์สมเด็จโตผู้มีพระภาคเจ้าผู้เดินพระพ็ญเกียรค้าอาการป่วยขององค์เป็นเรการใดข้าพทธเจ้าจะทำยาบางเม็ดเดียวให้หายทันทีกราทูลอย่างนี้ถึงสามครั้งพระเจ้าก,ก็ไม่ทรงตอบ กพราะตั้งใจเวลาอีกสามเดือนขง้นมาชวยสาขาตาเิพันถ้าฉันยาของท่นโกรมรารพัฒน์นต้องไม่ตายแน่ตายไม่ได้อนิกัน์ตายได้หลังนี้นองค์สมเด็จจอมใจไม่ทรงตอบท่านโกรมรารพัฒก็เริ่มเสียใจว่าคิดว่าเราจะตายก่อนพระพุทธเจ้านิพพานพันไม่ยอมตอบสแสดงนิพพานก่อนเราตายหลังจากนั้นก็มาคิดใหม่ว่าเราจะถวายยาหนึ่งเม็ด ถ้าพราพุทเจ้าฉันยาเม็ดนี้เราจะทราบได้ทันทีว่าโรคนี้เป็นโรคอะไรและจะถวายายาใหม่หนึ่งเม็ดโครคนี้จะหายทันทีท่านทำยานี้เข้าไปถวายก็ปรากฏองค์สมเด็จพระจอมใจไม่ทรงรับท่าเมื่อเสียเรื่องพระเจ้าจะทําได้แค่สามครั้งถามไม่เกินสามครั้งถวายไม่เกินสามครั้งถ้าไม่ตอบหรือไม่รับก็ต้องเลิกกัน เม็นท่างโกมารพัฒญานี่นันบัตวไยพระเจ้าพระเจ้าคำบือไม่ยอมรับสามมาระท่านก็เสียใจว่าครามมีองค์สมเด็จพระจอมใจเนศาสนาต้องมีขันแน่ไปยาวนียายไปไหนเราทําถวายพระเจ้าไม่ควรี้ใครจะกจินก็เลยไปทิ้งลงในบ่อน,น้ําบ่อที่เก็ทาน้าจิ้ปรากฏเหตุอศัศจรย์คือน,น้ําคูขึ้นมาถึงปากบ่อเขาบ่อนั้นมันลึกสิบวากว่า แต่ตอนหลังพ็ดีกาจารย์เขียนบอกว่าน้ำพุ่งเลยปากบ่อไปจิตทั่วหลงางามันมานานๆเหมือนทวันยาวไปถามที่โกมาครับเชาตะบอกนานนมันก็ยาวไป็นของธรรมดาหลังจากนั้นองค์สมงเด็จทร,รมรรสสันดาก็รเทศเอย่างถิงนสมาใช้ปัญญาโดยปกติออกใกล้ยกถึงกลางเป็นหกคือวันขึมม้นดิสีธเหมาวาันนี้ องค์สมเด็จเจดียนาสีก็ไปให้พระนุนใบกาดว่าวันพรุ่งนี้เอาก็นะมีสายขํานะก็มีสายขําเดือนหกให้ไปกลวันพรุ่งนี้วันขึ้นที่สี่ข้าหกตถาคตจะไปสุสิตราหมาหนครพระส่งองค์ไหนจะไปจะตถาคตบ้างก่อไปเวลานั้นปรากฏบรนดาพระอานนั้งหลายมีคุณสร้างรประชุมอยู่ที่นั่นสองแสนองค์เศษตางคนต่างก็ติดตามองค์สมเด็จพระบรมโลกเทเ อย่าลืมว่าเวลานั้นมีพระรัตนเป็นไปสมิธายานก็มากแล้วก็มีอาติพญาก็มากแต่เราสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแค่องค์เดียวสามารถจะพาพระทั้งหมดออกไปได้ไมมได้เป็นผู้ผิชชนโดยกำลันงนี้ก็องค์สมเด็จพระทศพลนแต่พระองค์ก็ไม่ทรงทำเพราะกำลังเ้าพัญญาเนี่ยเขาจะใช้เฉพาะเวลาที่มีความจําเป็นเท่านั้นนั่นตัวท่านป่วยหนักเดินจะไม่เคยไหวยอยู่แล้ว เจ้าองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงใช้ปัญญาเดินปาวารดเจดีกายกุดีินารามาได้รประมาณร้อยยี่สิบโยชน์ขณะเดินไประหว่างกลางบรรดาธรรพุริบริษัทด์ถึงหกสิบโยชน์พอดีองค์สม,ดม,เ,มสสเด็เจสีน,าานส,นนนกนสนีก็หันมาบอกว่า,นวาอานุญาันทาดูก่อนอนน์จโงปูสังฆาติจะถาคตจะนั่งตรงนี้พักหน่อยสบาคตเหนื่อยเหลือเกิน เดินไปไม่ไหวตอนนี้ถึงบ้านนนท์ก็รอ้องไห้ระยะทางเวลาแค่หกสิบโยชน์องค์สุจทรภจามไตรพุรมศาสดาไม่เคยผลดเมืเอยร้อยี่สิบโยชน์ันหนึ่งเดินได้สบภภายแต่ว่าตอนนี้องค์สุจทรภจามไตรพุรมศาสดาทรงไปชวนหนักต้องการยาพักบ้านนนโปผ้าสังฆติพระเจ้าก็ทสงเด็จประทับนั้น เื่อตักกระพาะอานนท์ว่าอานันทพระโดก,ก่อนอานนท์ต่ถาคตมีความระหายน้ํามากยังไปตักน้ามาถวายตา้าคตเวลานั้นระยะใกล้ๆกันพักใกล้แม่น้ําแต่แม่น้ําก็ต้งเขินมีน้ําไม่ลึกก็อานนท์ไปพระจะตักน้ํามาเอือนด้านเหนือน้ามีเกลียนห้าร้อยเล่มข้ามพอดีเอื้อนน้าที่จะตักมาถวายองยค์สมเด็จพระนสรีมก็ขุนจัดโชนตมขึ้น ถ้าเกลับมากราบทูลองค์สมเด็มมจพ,พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวปันเตภะกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผูมีพระภาคเจ้า,จาผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะน้ำขุนจัดไม่สามารถจะตักมาถวายได้องค์สมเด็จพระจอมไตรก็บอกว่าอานันทาด,ดูก่อนอนนนท์ตักานเขาก็หายน้ำมากน้ำขุนก็ขุนเลยตักมาตักาก็จะเสวยก็จะฉขน พอจาเท่านี้นั้นพระอานนท์นนก็กลับไาใหม่ไปใหม่เพิ่งใกล้เลยเือห่างกันไม่กี่วานะกลับไปตรงน,นี้รู้สึกว่าเป็นเหตุอัศจรรย์น้ําที่คุณคลักเมื่อกี้นี้มันใสแจ๋วเหมือนกับน้ำแก่น,นตันส้มพระเดินเห็นเป็นเหตุอัศจรรย์ตักมาถวายองค์สมเด็จพระปฐมกันแล้วมะองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าสวยเสร็จ จึงกล่าวคุณองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าว่าพันเตพระกระว้าแต่องค์สมเด็จพระผูมีพระภาาเจ้าพระเจริญพระพุทธเจ้าค่ะเป็นเรื่องอัศจรรย์ไม่นิ่ที่น้ำขุนมากแต่ลัไปเข่าหลังนี่นั่นน้ำใสผิดปกติสมเด็จพระผูมีพระภาาเจ้ายึงกล่าวว่าอนานพระดก่อนอนนท์ขึ้นชืี้ว่ากรรมที่คือโกศลก็ดีแ้ะโกศลก็ดีไม่ได้เล็กน้อยที่อยาประมาท เวลาองค์พระสนิพระบรมางโลกกันหน้าเขาตัดจำดาปสมสั้งหลายว่าพิกวเวดูก่อที่สุดทั้งหลายกาเหตุน้ำเกิดน้ำขุ่นน้ำใสได้เป็นกฎของกรรมดั่งาคตมาเป็นลูกขาวนาคนจนเวลานั้นองค์สมเด็จพระทศพลบรมมาสาันาเกิดเป็นลูกขาวนาเป็นข่าวนาจนจนเวลาตอนกลางวันเขากดควายจากไถนา แก่ลูกชายตัวเล็กขี่ควายดำไปเพื่อจะกินน้าน้ำบ่อเล็กเล็กเข้าใจไปจนน้ำบ่อเท้าวควายบ่อเล็กเลก็มันมีสองบ่อติดก,กันบ่อหนึ่งน้ำใสมากบ่อหนึ่งน้ำขุ่นมากไอเึียงหลับแรกทวิติกันเลยแค่ย้ายปากก็ถึงเจ้าควายตัวน้าก็หย่อนปากจะกินน้ำขุ่น ใครเรามีความารู้สึกในตอนนั้นไม่จะเป็นเด็กวุ้ยควายที่เหนื่อยมากไม่ควรจะจินน้ำขุนแต่ควายอาจจะชอบก็ได้ควจะกินน้ำใสกิ่งเดินสะพายย้ายฝากไปกินน้ำใสแค่นี้บรรดาในพุทธวิปัสสนาจะมีผ่านแค่เล็กน้อยเทานะย่านี้นะกรรมอย่างนี้ถือว่าเป็นกุศลแรกกรรมใช้เป็นเอากุศลเล็กน้อยที่ของที่เขาชอบใจย้ายฝากไปกินของที่ไม่ชอบใจ เป็นเหตุที่องค์สมเด็จพระจอมไตรต้องกระหายน้ำผาตามไปอีกนิดหนึ่งตอนนั้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรยประมาสสสันดด้ก็ขงเด็กมีหกขิตโยต์ถึงเมืองตูติตันลาหมานด้กรเข้าไปพักที่บ้านในรุนตอนนี้บรรดาประชาพุทธบริสัทหลายก็พากันมาเป้าองค์สมเด็จพระจอมไตรามาก ในเจนเห็นว่าพระสารหันมีจังสองแสนเศษยังมีพระโสดาภิธากานาคายมาก <c oughs> เวลานั้นมีเฉพาะพระอริยเจา้าจึงทำอาหารทั้งไหวจะรีาสองแสนเศษตนอนใช้อาหารไม่น้อยจึงสั่งฆ่าสุกรเป็นจำนวนมากก็อาหารก็มีหลายอย่างไม่มีเฉพาะเนือ้อสกรอย่างเดียว เวลาที่กัปรุงอาหารวันอาหารวันนิภายก็ดีวันรัตเศษสมาธยิยวิญาณก็ดีสองเวลานี้ก็ถือว่ามีสงดีเป็นกรณีพิเศษเป็นสงมากกว่าอาหารธรรมดาเทวาดาจะนำของทิษทิ์ทมาโปรยไปในอาหารที่มีเนืขขออ้อสกรออเพื่อจะทำบุญร่วมกับบรรดานายนายจุนและคนทั้งหลายเวลานันเม่อเขาทำอาหารสุกแล้วคือ ถ้อ,อาหารสุกแล้วองค์สมเด็จพระบัิตแก้บัิญนาทราบคนอื่นไม่เห็นเทวดากองที่มาใส่พระเจ้าเห็นองค์เดียวก็ใส่ใจในจึงว่าจันทร์ไตรจุลอาหารที่มีเนื้อสุกรอ่อนถวายจะถากตอดองค์เดียวนะจะถวายพระอื่นทั้งนี้ท้าพระอรหันต์อื่นไม่สามารถจะย่อยได้กินเท่าไรตายหมดเท่านั้นแต่มีท่าพระองค์ท่านพระองค์สมเด็จพระทรงทานบริบาลสันดาองค์เดียวเท่านั้นที่จะย่อยได้ มนจึงก็นำอาหารที่มีเนื้อสกรอ่อนถวายแพพาก่พระพุทธเจ้าอาหารวนอื่นถวายพระอื่นเมืเเ่อเสวยเสร็จมันก็ไม่หมดองค์สมเด็จพระรองสุคตจังสั่งในจุนบกวาจจุนพระในจุนอาหารเนื้อสกรอ่อนทั้งหมดที่ตถาคตทังเหลือนี้ไปฝังดินให้หมดอย่าให้คนอื่นกินเขาก็ฝังดินตามตามพระพุทธําดัต จากนั้นมาองค์สเมเด็จพระสุนทสมบัติมีศาพก็เริ่มไปชนเป็นวิเศษป่วยมากอยู่แล้วองค์สเมเด็จพระที่แก้วป่วยใหม่หนึ่งโรคคือขันธิกาศพาดโรคขันธิกาศพาดนี่คือถ่ายเป็นโลหิสตสดสดต่อจากนั้นไปองค์สเมเด็จพระบรมศรุดก็สเสด็จไปกุศลนาราไปไประหว่า,างหลงัลงหลงังนั้นโคกมีวิหารอยู่ที่นั่นตอนนั้นเราองค์สเมเด็จพระพักกวัรบรมศาสนดา ทรงบัพทัพบ,บทรรทมอยู่สมเด็จพระรัมาคขก็เรียกพระอานน,น์เข้ามาว่าอนันทา,าดูก่อนอนทนน์ถ้าใครข้าตํานิตีเตียนในในจนว่าถาวายอาหารกับตะขาคตแล้วถ้าไม่ตะาคดป่วยก็มีผ่านจงบอกเขาว่าอาหารที่มีอน,นิสงส์เลิศประเสริฐทานที่มีอนิสงส์เลิศประเสริฐประทานใดๆก็ม,มีสองเวลาเือทายคุณนาสุชาดาทีเป็นปัจจัยให้ตถาคดบรรลุอวิเศษสมาทิโพธิญาณ ใ่การทานที่จะไหววัวใกล้นี้วันจะนิพพานวันนี้ก็เป็นทานประเสริฐเมต์สองเช่นเดียวกันโยมบอกกับคนทั้งหลายก็นในจุนอย่างนี้เพไ่้ไม่เสียใจประเด็นก็อะไรก็ดีในจุนจะถวายอาหารถ้าไม่ถวายอาหารก็ตามทีกราทานโคตรนิพพานวันนี้แน่หลังจากนั้นถะานอนก็เสียใจคิดว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรุกศาสนายาทรงนิพพานแล้ว แต่องค์สมเด็จพระบรที่แก้วยังไม่ได้สอนให้เราเป็นพระอรหันต์เวลานี้แค่เป็นบระโสดาบันไปความจพียงพระอนนีก่อนจะบทนี่เป็นบระโสดาบันแล้วคือฟังเทศเจะองค์สมเด็จพระบพที่แก้วจบก็เป็นบระโสดาบันแลวก็เป็นบระโสดาบันมาทั้ง40 42ปี 4. ยังไม่ได้พระอรหันต์ ก็ไปยืนจับเกาะลุ่มนาต่างยืนร้องไห้เมื่อเวลานี้องคสมเด็จพระจอมไตรยผ่านเราไม่มีครูสอนต่อไปเมื่อองค์สมเด็จพระจ <No. S 1>